سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله
ช่วงครัวฮาลาล
صل وسلم
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
يا الله على محمد رسول الله.
น้ำพริกอาริยา
حسبي ربي جل الله ما في قلبي.
น้ำมันพืชเอมอรัลนิวทรีเบลน
สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ช่วงครัวฮาลาลนะคะ พาท่านผู้ชมมาแถวพัทยากลางค่ะจังหวัดชลบุรีนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นร้านอาหารที่เป็นต้นตำรับจีน muslim แท้ๆเลยนะคะ เป็นเส้นทำสดค่ะท่านผู้ชม เส้นทำสดตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผู้ชมตามเข้าไปข้างในเลยนะคะ
Thank you Allah for this blessed day. عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل.
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอาริยานำมาสู่เมนูของทางร้านอาหารA+ Beef Noodle นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูพิเศษนะนุริยะว่าไงนะคะ
เป็นเฉาโร่เพียนค่ะ
ข้าวโรเพียนครับ
เฉาโร่เพียนนะคะ
ภาษาไทยคือผัดเนื้อแต่ว่าไม่ใช่ผัดเนื้อธรรมดานะคะ
เชฟชื่อมุฮัมมัดเชฟกูหลงชื่อมุฮัมมัดครับ
ค่ะนะคะ
ก็เชฟก็มาจาก新疆ทำอาหาร新疆10 กว่าปีแล้วครับ
ส่วนผสมเขามีอะไรบ้างคะเมนูนี้ค่ะ
ก็จะมีเนื้อสันในของเรานะคะ แล้วก็จะมีเส้นมันฝรั่งนะคะ เป็นเส้นใหญ่หน่อยนะคะ
ค่ะ
หัวหอมนะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะแล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ
عيد سعيد يوم فرحان
อย่างนั้นเราเริ่มทำเลยดีไหมคะ
โอเคครับ
ก็ใส่น้ำมันเอเมอรัลแบบผัดนะคะ
ค่ะ
ใส่เนื้อเลยครับ
จากใส่อะไรนะคะ
ใส่เนื้อเข้าไป น้ำมันร้อนๆเลยครับ
เมนูนี้น่าจะผัดได้ไม่นานใช้เวลาไม่นาน
ใช่ค่ะใช้เวลาไม่นานค่ะ
ครับครับ มาด้วยไฟแดงครับ 来点货嘛。
ค่ะ ถ้าอร่อยอร่อยนี่ต้องมีไฟลุกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องใส่แดงนิดนึงครับ
ใช่ เวลาผัดเนื้อแบบนี้นะคะ จะทำให้เนื้อนุ่มค่ะ
อ๋อ
จะช่วยให้เนื้อนุ่มทานแล้วแบบอร่อย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ
เป็นซอสมะเขือเทศค่ะจากจีนเหมือนกันใช่เป็นสูตรของที่จีน
เฉพาะสูตรเรา ตามด้วยอะไรครับ
เป็นพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องเทศ
ที่ ผักไปผงนะใช่
อ๋อเครื่องเทศของจีนค่ะ
ทำให้มีรสชาติแบบจีนเลย
มีอัตลักษณ์ของเขา
มีอัตลักษณ์ของเขา
อันนี้อะไรคะ
เป็นกระเทียมค่ะ
อ๋อกระเทียมผง
กระเทียมบด จะใส่เส้นแล้วนะคะ
来
นี่คือ
ซึ่งเป็น เส้นที่ทำมาจากมันฝรั่งนะคะ
อ๋อ
อาจจะดูคล้ายๆวุ้นเส้นแต่ว่าไม่เหมือนนะคะวุ้นเส้นของเราเส้นเล็กกว่าอันนี้เขาก็จะเหนียวหนึบกว่าค่ะ
มันฝรั่งผสมแป้งใช่ไหมคะ
ใช่เป็นแป้งมันฝรั่งอะค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม
炒肉片ครับ炒肉片ใส่แล้วครับ
สาวระเวียนเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม หอมมากเลยมันเป็นกลิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของทางร้านนะคะที่เขาบอกว่าส่วนผสมหลายส่วนที่เรานำเข้ามาจากเมืองจีน
فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل يوم فرحان عيد سعيد عيد سعيد يوم فرحان يوم جميل عيد سعيد عيد سعيد يوم جميل.
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราซาบซึ้งแล้วก็ต้องขอบคุณอันดับแรกเลยคือเชฟของเราเนี่ยค่ะเชฟมุฮัมมัดเนี่ยได้มารังสรรค์เมนูแล้วก็ปรุงวิธีการจนเสร็จเรียบร้อยและอาหารเมนูน่ารับประทานอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะยาซากัลลอฮุคอยรอนนะคะขออัลเลาะห์ตอบแทนคุณความดีด้วยค่ะ
อามีครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องถามคุณริยะกับ
อาลีครับ
คุณอาลีก่อนนะคะว่าท่านผู้ชมสนใจมาทานที่นี่เนี่ยนอกจากที่เรามีไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดเด่น signature ของทางร้านแล้วอะไรบ้างนะคะ
ก็จะเป็นตัวเข่าโรชวนนะคะซึ่งเป็นปิ้งย่างหม่าล่าซึ่งเป็นรสชาติแบบจีนแท้ๆเลยนะคะ
พลาดไม่ได้เลยแล้วช่วงนี้ทราบมาว่ามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ มีคูปองด้วยครับครับ
คูปองก็เอาจากอริยาก็ได้หรือว่าท่านผู้ชมบอกว่ามาจากรายการโลกมุสลิมเนี่ยคูปองที่แจ้งมาเนี่ย1ชาม
ใช่ค่ะ ค่ะก็สามารถมีคูปองส่วนลดได้50 บาทนะคะแล้วก็จะมีน้ำแคนเบอรี่แถมฟรี1 แก้วด้วยค่ะ
50 บาท พลาดไม่ได้เลยเพราะแคมเบอรี่นี่นำเข้าจากเมืองจีนแล้วก็เวลาเราทานอะไรที่มันออกเลี่ยนๆนิดนึงเนี่ยเรา
ไปตัดเลี่ยนได้
ตัดเลี่ยนได้แล้วก็ชื่นใจมากเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมจะมาทานอาหารที่ร้านมายังไงคะ
มาได้เลยนะคะที่พัทยากลางสาย2นะคะ ชื่อร้านว่า A Plus Beef Noodle นะคะ
ค่ะแล้วก็เตะ
ครับไม่ต้องปีนไปชินจังครับไกลๆ4-5,000 กิโลครับมาถึงพัทยาพัทยาสายสองครับ
แล้วก็ต้องขออัลเลาะห์ทรงประทานคุณความดีตอบแทนนะคะทั้งกิจการแล้วก็ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงรวมทั้งเชฟด้วยนะคะ
มี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ